ไปก็คือใบนี้อยากจะนำเสนอเลย
มีแว่น ค่ะ
เหมาะกับ centralembassy 10 ปี Anniversary มาก
เออ
ๆ เพราะว่า
celebration เลยนะมา
Celebration ด้วยความที่ตัวกระเป๋าเนี่ยเป็นคริสตัลทั้งใบนะคะ
ค่ะ
ก็คือชื่อรุ่น Bobby 18 ก็คือต่อยอดมาจาก
อือหือ
Bobby 18 ยอดฮิต best seller ของเรา
อือหือ
มาประดับตกแต่งด้วยตัวคริสตัลทั้งใบ
อือหือ
แล้วก็เวลามันกระทบกับแสงมันก็จะแบบ
วูบวาบวูบวาบอันไหนลองดูสิ
วุบวับวุบวับ มันจะเป็นเส้นเวลาเต้นเหมาะกับสายปาร์ตี
นี่ แบบนี้เลย
้
นี่เลยทุกคนโอ้แต่มันก็จะมีน้ำหนักนิดนึงแต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาก็จะมีสาย cross body ให้เนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย ไซส์นี้กำลังดีเหมาะ กับปาได้หรอได้หรออย่าสิอย่าสิยุปุ๊บก็เอาเลยยุปุ๊บก็รู้สึกว่าได้นะแบบนี้โอ้จริงอ๋อ เท่มากค่ะแล้วจริงๆถืออย่างนี้ก็เก๋หรือว่าจะแบบ cross body ไปเลยก็จะดูแบบว่าแซบแบบมันก็คือจะดูแซบทะมัดทะแมงมากขึ้นแบบนี้นะคะ